ครับไปดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจกันนะฮะซึ่งทางกรุงเทพมหานครได้มีการส่งมอบความห่วงใยให้ผู้สูงอายุและผู้พิการในชุมชนวัดมะกอกกลางครับ นายสกลทีพัทยกุลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมชุมชน วัดมะกอกกลางสวนเขตพญาไทพร้อมมอบถุงยางชีพบรรเทาความเดือดร้อนและช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะครับจำนวนแปดรายด้วยกันและมอบหน้ากากอนามัยพร้อมกับเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแก่พี่น้องประชาชนในชุมชนนะครับโดยมีผู้บริหารสำนักงานเขตพญาไทผู้แทนกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมกันลงพื้นที่นะครับซึ่งทางรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่าวันนี้ได้ลงพื้นที่เยี่ยมชุมชนวัดมะกอกกลางซึ่งสำนักงานเขตได้ลงพื้นที่เยี่ยมผู้สูงอายุผู้พิการพร้อมทั้งนำสิ่งของมามอบให้อย่างต่อเนื่องและก็สม่ำเสมอนอกจากนี้ยังได้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่เป็นผู้พิการและก็ผู้สูงอายุรายใหม่นะครับที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุหรือว่าเบี้ยผู้พิการให้ได้ลงทะเบียนนะครับเพื่อรับสวัสดิการตามสิทธิต่างๆนะครับโดยได้มีการมอบหมายให้สำนักงานเขตลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุและผู้พิการนะครับให้ได้รับสวัสดิการให้ครบถ้วนตามสิทธิ์ของทุกคนนะครับแล้วก็สำหรับสิ่งของที่นำมามอบให้ในครั้งนี้ก็เป็นในส่วนของเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นอย่างเช่นข้าวสารผ้าอนามัยผ้าอ้อมสำเร็จรูปหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนมเปรี้ยวโลชั่นทาผิวถุงขยะเป็นต้นนะครับ ครับก็เป็นการลงพื้นที่ของท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพกรุงเทพมหานครนะฮะในการลงพื้นที่ชุมชนวัดมะกอกกลางสวนนะฮะในการที่จะ มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคแล้วก็ส่งความห่วงใยถึงผู้สูงอายุและผู้พิการในชุมชนนั่นเองครับ